น้ำเต็มเดือนไหนครับ สิ้นเดือนตุลา ก้มมามือแตะน้ำได้เลยนะครับ เต็มทุกปีครับ 91 เมตร เนี่ยครับ ตรงคราบดำๆเนี่ยติดเต็มทุกปีเลย สิ้นเดือนตุลาครับ ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ จากที่เต็ม ตอนนี้เหลืออยู่ 46 เมตรครับ เมษาครับ เหลือเท่าไหร่ 20 เมตรครับ สิ้นเมษาครับ เหลือ 20 เมตร พอเดือนพฤษภาเนี่ยอะไรมาครับ ฝนมาใช่ไหมครับ เราก็จะเก็บน้ำใหม่พอดีครับ เดี๋ยวทุกคนมองซ้ายมือนิดนึงนะครับ เห็นคลองส่งน้ำกรมชลประทานไหมครับ นี่ครับคลองส่งน้ำที่เป็นคลองซอยเห็นไหมเขื่อนเราเนี่ยจ่ายน้ำการเกษตรกี่ไร่รู้ไหมครับ เยอะมาก 185,000 ไร่ครับทำการเพาะปลูกผลไม้ประจำจังหวัดมีชื่อเสียงได้แก่อะไรครับ ใครบอกตะขบครับ ผลไม้มีชื่อเสียง ไม่ใช่ตะขบนะครับ นครนายก มันคือมะยงชิดครับ โลหนึ่งถูกมากครับมะยงชิดนครนายก7 ลูกโลครับ400 บาท ผมอยู่ที่นี่15 ปีรู้ไหมครับ ไม่เคยกินครับ นั่งกินมะปรางลูกเล็ก โล20 บาท บ้านหลังสวยๆตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ใช่บ้านจัดสรรครับ นี่คือที่ทำงานของผมครับกรมชลประทานครับ และบ้านพักเจ้าหน้าที่ครับ ผมและพี่คนขับอยู่ที่นี่เลย เห็นไหมครับ ผมไม่อยากมองครับ มีแต่ความลำบาก เพราะว่าตอนนี้น้ำไฟฟรีไม่ต้องเสีย บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อครับ พอตกเย็นทำยังไง อาศัยกินบ้านเพื่อนทุกวันครับ รถที่เรานั่งให้บริการเฉพาะวันหยุดราชการครับ เสาร์อาทิตย์และก็นักขัต ธรรมดาปกติยังไงครับ ไม่มีครับ เราเนี่ยเดินเข้ามาชมได้แค่100 เมตรครับ ได้แค่ประตูกั้นครับ เขื่อนตัวนี้ถ้าไม่ได้ในหลวงเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมาก เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยรู้ไหมน้ำท่วมทุกปีเลย แล้วก็น้ำทะเลก็มาหนุนซ้ำเติมครับในหลวงท่านก็เลยบอกให้มีเขื่อนครับ เพื่อจะเอาน้ำตรงนี้ไปไล่น้ำอะไรครับ น้ำทะเลบางปะกง แก้ปัญหาดินเปรี้ยวครับ เป็นไงครับความสูง 93 เมตร มองลงไปแล้วนี่เสียวเลยถ้าใครนั่งข้างนะครับ ทุ่นขาวๆที่ลอยอยู่ในน้ำทำไว้เพื่ออะไรครับ อันนี้ไม่ใช่ที่หาปลานะครับ กันเศษไม้ครับ กลัวว่าเศษไม้เนี่ยหน้าน้ำเนี่ย จะเข้าไปกระแทกกับอะไรครับ ประตูน้ำและอย่างเป็นเขตประมงเห็นไหมครับ ชาวบ้านเนี่ยเขารู้ เพราะว่าเราสั่งชาวบ้านไว้ไม่ให้เข้ามาทำการประมงในทุ่นครับ เราให้ชาวบ้านทำการประมงได้ แต่ต้องนอกทุ่นออกไป เพราะว่าตอนนี้ตัวใหญ่ที่เราเอาไว้ในทุ่นเนี่ย เจ้าหน้าที่เอาไว้กินเองครับ พูดเล่น เป็นเขตอนุรักษ์ เห็นผมพูดอย่างนี้รู้ไหมผมเนี่ยทำงานพวก GO นักอนุรักษ์ครับ เลิกงาน6 โมงเย็น กลับไปเลี้ยงช้างทุกวันครับ ที่บ้านน้ำซับ พอเลี้ยงช้างเหนื่อยไปไหนครับ แวะเลี้ยงม้า ร้านดีดาผับครับ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง ช้าง3 ขวด140หมา3 ขวด120หลังจากนั้นตี 1ครับก่อนกลับ แวะเลี้ยงโค ร้านน้องเลิฟครับ ได้แก่โคโยตี้นั่นเองครับ ถ้าเรากลับไปเนี่ยร้านพวกนี้จะอยู่ทางขวามือทั้งหมดเลย ถ้าเราเห็นเนี่ยจะมีบ้านน้ำซับเนี่ยเป็นดนตรีเพื่อชีวิต แต่ถ้าดีร้านเนี่ยจะเป็นพวกผับนะครับดนตรีรุนแรง นะครับ
น้ำเหมือนน้ำตก
ตอนนี้นครนายกเนี่ย
มาเล่น
ถ้าใครมาเนี่ยเขาบอกว่าอากาศดีครับทุกคนว่าอากาศดีไหมครับที่นี่อากาศดีไม่มีโรงงานครับ ใครมาเนี่ยเขาจะชอบ เพราะว่านครนายกเนี่ยโอโซนเนี่ยวัดได้อันดับที่16ของประเทศไทยครับ ไม่เชื่อทุกคน
นั่นไงมองขยับ
ลองสูดอากาศลมหายใจ
เล็กๆอ่ะ
โอโซนนครนายก
คนก็เล่นน้ำนั่นน่ะ
เข้าไปเต็มปอดเลยครับ
นู่นน่ะเนี่ยน้ำนะเนี่ย
ไม่เกิน3 วัน น่าจะใส่เหมือนเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ
น้ำแล้วน่ะคนก็เล่นน่ะ
ใครที่อยากจะเล่นน้ำ